สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออฟ
สวัสดีครับน้องนิว ท่านผู้ชมครับวันนี้เราสองคนนะครับจะนำท่านผู้ชมมาท่องเที่ยวในส่วนของถนนเฉลิมบูรพาชลทิตครับ ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับ จริงๆยาวตั้งแต่จังหวัดระยองจนถึงจังหวัดตราดเลยทีเดียวนะครับ
โอ้ยาวมาก
แต่จุดที่เรามาอยู่นี่คือบริเวณจังหวัดระยองครับเราอยู่ที่อ่าวมะขามป้อม
ค่ะ
เป็นหมู่บ้านนะครับ อยู่ใน
เป็น
ใช่อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลตำบลสุนทรภู่นะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
ค่ะ แล้วก็เหมือนทุกๆที่นะคะ สิ่งแรกในเรื่องของบรรยากาศนะคะ ลงรถมาปุ๊บเนี่ย กลิ่นของไอทะเลเนี่ยสัมผัสได้
อ่า
อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็รองมาจากนั้นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสันเขื่อนที่ลดแรงปะทะของคลื่นนะคะ เรือของชาวประมงและที่สำคัญค่ะเสียงคลื่นนี่เราสัมผัสได้ตลอดเวลาเลยทีเดียว
ไง ใช่ และที่นี่นะครับ นอกจากเราจะมาชมในเรื่องของวิถีชีวิตประมงได้นะครับ ก่อนจะถึงตรงนี้นะครับ จะผ่านหาดแม่ลำพึง อ่าบ้านเพแหลมแม่พิมพ์ไล่มาเลย
อ่า ขึ้นชื่อของจังหวัดระยองทั้งนั้นเลย
นะ ใช่จากแหลมแม่พิมพ์มาปุ๊บก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ คืออ่าวไข่เสร็จปุ๊บก็เป็นที่อ่าวมะขามป้อม จุดต่อไปก็น่าจะเป็นในส่วนของอนุสาวรีย์สุนทรภู่
อ่าเราได้ไปใช่ไหมคะวันนี้
นะฮะซึ่งตรงนั้นใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยนะครับ ซึ่งเส้นนี้บอกท่านผู้ชมได้เลยนะครับ ว่าใช้เวลาเที่ยวจริงเนี่ยผมว่า สามวันยังได้เลยนะ
เพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยต้องบอกว่าเขามีเอกลักษณ์ประจำตัวนะคะ
<laughs> ใช่
ไม่ว่าจะเป็นพอไปถึงปุ๊บเนี่ยโอ้โหสิ่งแรกที่ต้องทำคือถ่ายรูป
ครับ อืม
อย่างมากทีเดียว ซึ่งวันนี้หนูก็เตรียมมาแล้วด้วย
แหมแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้เราไปสำรวจการท่องเที่ยวนะครับ บนเส้นทางเฉลิมบูรพาชลทิตกันครับ
ค่ะ
ดูดิโดดลงมาเลย
เลิศนะ
ว่ายน้ำไปได้นะ
ยังยัง <laughs>
<laughs> ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกับน้องนิวนะครับก็มาอยู่บริเวณอนุสาวรีย์สุนทรภู่นะฮะ ที่นี่ สร้างขึ้นจาก ความทรงจำในครั้งอดีต
ใช่ค่ะ
สุนทรภู่จริงๆไม่ใช่คนระยองฮะแต่พ่อท่านคนระยองนะครับและท่านก็เคยแต่งนิราศเมืองแกลงก็คือบริเวณนี้แหละที่อำเภอแกลงนี่นะครับเป็นที่พักอาศัยเป็นบ้านเกิดของของคุณพ่อหรือบิดาของท่านสุนทรภู่นะครับซึ่งตรงนี้เป็นอีกจุดนะฮะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีความหลากหลายที่จะมีรูปปั้นในในตัวละครดังๆรู้จักไหมตัวอะไรวรรณคดีข้างๆอ่า
ใช่ วรรณคดี อันนี้น่าจะเป็นสินสมุทรนะคะ เพราะว่ามีส่วนของยักษ์ แม่เป็นยักษ์
อ่า อันนี้อันนี้
ชีเปลือยอ่ารู้จักดีนะคะ
อันนี้แน่นอน
แล้วก็ยังมีในส่วนของสุดสาคร ในส่วนของนางเงือกตัวพระตัวเอกของเรื่องก็คือพระอภัยมณีรวมถึงนางยักษ์ด้วยไงคะ
อ่า นู่นครับท่านนั่งอยู่ข้างๆสุนทรภู่นะฮะนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่จะให้นักท่องเที่ยวนั้นสามารถเข้ามาเที่ยวชมมาจับจ่ายซื้อของได้ด้วยจะมีของที่ระลึกอยู่ทางด้านนู้น
ค่ะ อ่า
นะครับเป็นของที่ระลึกแล้วก็รวมถึงพวก ผลิตผลทางการเกษตรแปรรูปที่นี่ก็มีเป็นอีกแหล่งหนึ่งในการที่เราจะสามารถมาจับจ่ายซื้อหาได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
มีการปรับภูมิทัศน์มาหลายครั้งที่นี่นะครับแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วยิ่งมีถนนเส้นเฉลิมบูรพาชลทิศ
ใช่
ตามมาด้วยนะครับถือว่ายิ่งพิเศษเลยถ้าเราดูตรงนี้นะครับจุดตรงนู้นจะมีวงเวียน
ค่ะ
เป็นวงเวียนสุดสาคร
ถูกต้องนะคะ นี่อยู่บนม้านิลมังกรด้วย
ใช่ใช่นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดสัญลักษณ์ง่ายๆนะครับประวัติก็จะมีให้อ่านอยู่เหมือนกันจะมีศาลาอยู่ทางด้านนู้นอันนี้ก็เป็นเรือน
<chuckles> ค่ะ
เอ่อที่เขาสร้างไว้จำลองเหมือนในอดีตนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่บนถนนเส้นนี้นะครับที่จะสามารถให้ความรู้แล้วก็ความเพลิดเพลินให้แก่ท่านผู้ชมด้วยนะครับถ้าเกิดมาเที่ยวที่นี่นะฮะนั่นดูสภาพแล้วเป็นไงดูการจัดวางภูมิทัศน์ของเขาแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับน้องๆหนูๆได้สำหรับการมาเที่ยวแบบครอบครัวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่พามาได้
อืมอืม ใช่
มาเล่าเรื่องประวัติเกี่ยวกับสุนทรภู่แล้วก็โยงไปถึงเรื่องของวรรณคดีเอกได้ นี่น่าสนใจมากถ้าเกิดมาเที่ยวแบบครอบครัวเนี่ยนะคะนิวว่าแนะนำเลยที่นี่
อืม ครับ ครับแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดนี่พอได้พอได้นิดหน่อย <laughs>
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่หนึ่งใน บทวรรณคดีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวชื่นชมสถานที่ตรงนี้อีกสักหน่อยแล้วกันนะครับแต่ก็เดี๋ยวมีอีกหลายจุดครับที่เราจะพาไปเที่ยวครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมน้องนิวนะครับมาอยู่อีกจุดหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งอยู่บนถนนเฉลิมบูรพาชลทิศเช่นเดียวกันบริเวณนี้เขาเรียกว่าแหลมสนครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ รวมถึงจะเป็นจุดชมวิวที่สามารถมองออกไปนะคะ เห็นบริเวณของปากน้ำประแสได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้ยังมีสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกหนึ่งที่นั่นก็คือที่วัดสมมุติเทพถาปนารามค่ะ
ครับ หรือว่าวัดแหลมสนนั่นเองนะฮะซึ่งเดิมทีนะครับเรามี เรียกว่ายังไงอะความสวยงามที่จะโชว์ด้วยนะเพราะว่าด้านหลังของเราจริงๆตรงนี้คือเป็นพื้นที่ของตำบลปากน้ำประแสซึ่งมีเรือรบประแสอยู่
อ่า
นะฮะอันนี้ก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับซึ่ง เดิมทีนะครับตรงนี้ก็ประแสตรงนู้นก็ประแสนะจะมาหากันทีครับต้องอ้อม นะอ้อมไกล
โอ้ต้องวกเข้าไปนู่นเลย
ใช่แต่ณปัจจุบันนี้นะครับเส้นทางเฉลิมบูรพาชลทิศเกิดขึ้นซึ่งจริงๆตรงนี้เป็นความหวังของชาวบ้านเป็นนับสิบปีแล้วที่อยากจะให้มีเส้นทางตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มีการเชื่อมต่อในเรื่องของพื้นที่ของตำบลนี้สองฝั่งให้เป็นผืนเดียวกันแล้ว
ค่ะ อืม
ด้วยสะพานข้ามแม่น้ำปากน้ำประแสเนี่ยแหละครับ
โอ้โหนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดู
สวยด้วยนะจริงๆอ่า
แน่นอนแน่นอนนะฮะซึ่งสำหรับหาดตรงนี้นะครับถือว่ามีความสงบนะครับมีความสงบมีความร่มรื่นด้วยต้นสนเนี่ยเป็นทิวเป็นแถวไปเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เป็นจุดที่ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับใครจะมาถ่ายรูปอย่างที่นิวบอกนะเพราะวิว location นี่สวยมากนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลย
ถูกต้อง
นะฮะ ยิ่งไปยืนอยู่ปลายแหลมตรงนู้นนะนะฮะจะเห็นสวยมาก
<laughs> ค่ะ
แล้วทางด้านวัดแหลมสนนี่ก็มีประวัติยาวนานเหมือนกันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับถ้าใครมีโอกาสก็มาเยี่ยมเยียนที่นี่แล้วกันนะครับสวยมาก
อ้าวพี่ออฟเดี๋ยวนิวขออนุญาตไปถ่ายรูปต่อดีกว่าเพลินมาก
ตาม ตามลำบาก
โอเคค่ะไม่ลำบากอ่ะนิวชอบ
ท่านผู้ชมครับผมกับน้องนิวตอนนี้มาอยู่ตรงจุดที่บอกเมื่อสักครู่นะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง พื้นที่ของ เทศบาลตำบลปากน้ำประแสนะครับฝั่งถ้าอยู่ตรงนี้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาถ้าเราอยู่ตรงนี้จะเป็นฝั่งขวากับฝั่งซ้าย
ค่ะจำได้ง่ายดีจริงๆเลยนะ <laughs> ซึ่งต้องบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆพี่ออเพราะว่าขึ้นมาบนนี้แล้วเนี่ยนะคะทิวทัศน์ต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ามันสวยงามมากเพราะว่าเรามองจากมุมสูงแล้วก็เป็นมุมสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวอ่า
<laughs> ครับ ใช่ ถ้าดูดีๆนะครับเมื่อกี้ผมกับน้องนิวอยู่ทางนู้น
อ๋อด้านตรงนู้น
ขวามือขวามือนะครับอยู่ทางนู้นนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือรบประแส
อ่า อืม
ทุกๆปีนะครับสายน้ำเส้นนี้นะครับมองฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นเห็นในส่วนของบ้านเรือนชุมชนริมน้ำ มาตั้งแต่โบราณเพราะว่าที่นี่เป็นตลาดเก่าแก่เป็นพื้นที่ที่มีความเจริญตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์มานะเพราะว่าเป็นจุดในการที่มา
อืม
พวกเรือสำเภาอะไรพวกนี้จะมาเทียบท่าที่นี่
ใช่แล้วเมื่อก่อนนิวเคยได้ยินนะคะว่าสมมติว่าใครเนี่ยจะเดินทางไปกรุงเทพก็ต้องมาขึ้นเรือตรงนี้หรือว่าลงเรือตรงนี้เช่นเดียวกันอืม
ครับ ใช่ นั่นแหละครับ จึงทำให้ที่นี่นะฮะในอดีตนะครับ มีเรื่องในความเจริญรุ่งเรืองมาอย่างมากนะครับแล้วก็สายน้ำสายนี้ครับหล่อเลี้ยงผู้คนเนี่ยมาเป็นร้อยปี
ค่ะ อืม
แล้วในทุกๆปีนะครับช่วง
ค่ะ
ออกพรรษา
อ๋อมีประเพณีด้วย
ที่นี่นะนั่นก็คือประเพณี
ทอดผ้าป่ากลางน้ำนั่นเองค่ะ
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นพื้นที่นะครับในการชิงชัยแข่งขันนะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับในเรื่องของเรือ
<laughs> บึดจำบึดจำบึดจำบึดที่นี่ <laughs> ใช่ค่ะ
นั่นเลยนั่นเลยทุกปีเราก็จะมาที่นี่เหมือนกันฮะจะมา เก็บภาพบรรยากาศนะครับในเรื่องของทางด้านวัฒนธรรมประเพณีนะครับเพราะว่าที่นี่ทอดพระป่ากลางน้ำเป็นยังไง สงสัยใช่ไหม
อืม
มาดูดีกว่า
ได้เลยอ่า
<laughs> มาดูดีกว่านะครับที่นี่แล้วก็ช่วงเย็นมีอีกหนึ่งกิจกรรมเหมือนกันก็คือในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
เดินเดินพระป่าตามบ้าน
อ๋อที่เขาจะมีพุ่มผ้าป่าเดินไปตามบ้านเรือนในแถบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่คล้ายๆทางเหนือ
อืม
ทางเหนือจะมีเขาเรียกสลากพัด
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นนะฮะจับฉลากเหมือนกันแล้วพระก็จะเอาฉลากเดินไปตามบ้านต่างๆนะฮะนอกจากนี้ที่นี่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจด้วย
ที่หนูประทับใจและที่หนูเคยมาก็คือทุ่งโปรงทอง
นั่นเลย นั่นเลยนะฮะ
สวยมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมคือเราไม่คิดว่าในเขาเรียกว่าในหมู่บ้านหรือว่าในย่านชุมชนแห่งนี้เนี่ยจะมีในส่วนของธรรมชาติที่มันสวยงามคือเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นต้นโปรงสีเหลืองทองอลามเนี่ยนะคะยิ่งเข้าไปในช่วงตอนเย็นๆห้าโมงหกโมงเนี่ยสวยมากจริงๆเกินบรรยายเลย
อ่า อืม ครับ ใช่หลายรายการหลายคนเคยมาดูแล้วนะครับแต่คนที่ยังไม่เคยมาดูก็ลองมาดูครับการันตีเรื่องความสวยงามแน่นอนหรือว่าใครที่ประทับใจก็มากันได้อีกเพราะว่าที่นี่ล่าสุดได้รับรางวัลเรื่องของรางวัลกินรีด้วยในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ โอ้ ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามีโฮมสเตย์
รองรับนักท่องเที่ยวได้ด้วย
นะโฮมสเตย์ด้วยแล้วก็มีเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะแล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์นี่ก็เต็มที่นะครับถ้าสังเกตดูนะครับบริเวณทางด้านนู้นที่มีเรือ
ค่ะ
เอ่อประแส เรือรบประแสนะครับที่เคยผ่านสมรภูมิเกาหลีมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ทางด้านซ้ายของเรือก็จะมีพื้นที่ในการปลูกป่าชายเลนนะครับเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้วย
อืม
นะครับถ้าใครที่จะประสงค์มาร่วมกิจกรรมในเรื่องของการปลูกป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งทางเทศบาลได้เพราะที่นี่เขาบอกว่าพร้อม
ค่ะ
นะฮะแล้วที่สำคัญ อาหารทะเล
อ่าฮะ สดสดใหม่ๆนะคะทุกวันเพราะว่านิวกับพี่ออฟว่า confirm ได้เพราะว่าเราเคยมารับประทานที่นี่กันแล้ว
จริงพี่ก็ไม่ค่อยชอบเรื่องทานเท่าไหร่เพราะพี่แบบจำกัดน้ำหนัก
อ๋อเดี๋ยวหลังจากนี้จะไม่ทานอาหารทะเลแล้ว
ไม่พี่ก็พูดไปงั้นแหละ
อ๋อเห็นนะนิวว่าแล้วเชียวโอ้โห
<laughs> นะเพราะที่นี่บอกจริงครับว่ามันสดจริงอ่ะเพราะจะเห็นเรือประมงอ่ะยิ่งยิ่งฝั่งเนี้ยโอเคนะอันนี้เป็นฝั่งน้ำที่จะไปแต่ฝั่งด้านนู้นอ่ะตรงข้ามเราเนี่ย
ค่ะ
เรือประมงทั้งแถบเลย
ถูกต้อง
ทุกเช้าเขาจะเข้ามา เอาผลผลิตที่ได้จากทะเลเนี่ยแหละครับมาจำหน่ายเป็นแหล่งในการที่เรียกได้ว่ายังไง เป็นแหล่งในการกระจายนะกระจาย
กระจาย
สินค้า ที่เป็นมาจากสัตว์น้ำเนี่ยนะครับสินค้าทางทะเลนะฮะเราจะมีร้านอาหารอีกหลายร้านเหมือนกันที่นี่ที่อร่อยนะครับแล้วก็เรียกว่าปรุงบางเมนูเนี่ยแบบไม่เคยได้ยินอ่ะหมึกแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ต้องมาทานที่นี่อย่างเดียว
ใช่ไหม ใช่แล้วพวกปลาอะไรพวกเนี้ยเครื่องแกงนี่โอ้โหถึงใจจริงยอมรับ
อร่อยมาก
นะฮะเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่นี่เดี๋ยวมีตรงไหนยังไงติดตามแล้วกันเดี๋ยวขอชื่นชมตรงนี้สักหน่อย
ค่ะ สวยจริง และเรานะคะก็จะมุ่งหน้าจากพื้นที่ของจังหวัดระยองเข้าสู่จังหวัดจันทบุรีค่ะโดยใช้ถนนเฉลิมบูรพาชลทิต และสำหรับจุดแรกที่เราจะไปกันนะคะก็คือที่เนินนางพญาซึ่งระหว่างเส้นทางเนี่ยก็ยังจะมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกสองที่ให้เราได้ไปเยี่ยมชมกัน จุดแรกก็คือที่ประดิษฐานของพระสังกัจจายองค์ใหญ่ค่ะซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะเขาว่ากันว่าหากมาอธิษฐานแล้วโยนเหรียญเข้าสะดือท่านได้เนี่ยก็จะสมปรารถนาค่ะ และอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือที่จุดชมวิวพระยืนหาดคุ้งวิมานซึ่งจากจุดนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็จะสามารถมองเห็นหาดคุ้งวิมานได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวค่ะ
ท่านผู้ชมครับและจุดที่เราสองคนมานั่งตากแดดกันอยู่ตรงนี้ นะฮะ
<laughs> บรรยากาศดีค่ะตรงนี้นะคะ
เพราะว่า มีความสวยงามมาก
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คืออีกหนึ่งจุดชมวิวนะคะของถนนเส้นเฉลิมบูรพาชลทิศที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีนั่นก็คือที่เนินนางพญานั่นเองค่ะ
ครับซึ่งจริงๆจากประแสนะครับเราผ่านในส่วนของปากน้ำพังราดเนาะเข้ามา
ค่ะ
จากแกลงเข้าอำเภอนายอาม
ของจังหวัดจันทบุรี
จันทบุรีนะฮะแล้วก็ ระหว่างทางจริงๆก็มีจุดชมวิวให้เราดูเนี่ย เยอะนอกจากนี้ยังมีในส่วนของเส้นทางจักรยานด้วย
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับใครที่รักในเรื่องของการปั่นจักรยานซึ่งตอนนี้มีเยอะมากนะครับก็สามารถที่จะปั่นได้เลยตั้งแต่ระยองนะ
เส้นทางดีมากเลย confirm นะคะ
ใช่
ทั้งเลนจักรยานแล้วก็เลนรถยนต์นะคะ
นะฮะ
สามารถที่จะเขาเรียกว่าเดินทางได้อย่างสะดวกสบายทีเดียว
ครับแล้วก่อนที่เราจะมาถึงตรงนี้ก็จะผ่านในส่วนของ อ่าเขาเรียกว่า อ่าอ่าว
หาดคุ้งวิมาน
หาดคุ้งวิมาน
ใช่
นะครับหาดคุ้งวิมานเนี่ยก็ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกได้ว่าอาหารทะเลอร่อยแล้วก็มีจุดที่เรียกให้เรียกได้ว่ามานั่งพักผ่อนหย่อนใจของครอบครัวได้
อืม ค่ะ
นะครับและจุดตรงนี้ก็มีหนังต่างประเทศเคยมาถ่ายเหมือนกันนะแถวเนี้ย
หนังไทยก็มี
ใช่ไหม
เยอะเลยทีเดียว
เยอะหลายเรื่องนะครับซึ่งความสวยงามนั้นจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปดูข้างบนกันอีกจุดหนึ่งแล้วกันไปครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกับน้องนิวนะครับอยู่บนจุดสูงสุดของจุดชมวิวเนินนางพญาที่อ่าว คุ้ง คุ้งและคุ้งวิมาน
คุ้งวิมานค่ะ
แหมไม่ช่วยกันเลยนะ
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วนิวเชื่อว่าพี่ออฟกำลังตะลึงกับความสวยงามของที่นี่
<laughs> เอาแน่นอนดิ
พูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าที่นี่สวยงามจริงๆ
นะครับ
ใครนะคะที่เคยมาท่องเที่ยวที่บริเวณของเนินนางพญาแล้วเนี่ยจะต้องบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้สวยจริง
สวยถนนเส้นนี้ อาจจะผ่านตาจากจอทีวีด้วยโฆษณาหลากหลายชุด
ๆน่านะคะ
นะฮะ ก็น่าจะคุ้นตากันนะครับ แต่ถ้าใครมาสัมผัสของจริงเนี่ยเรียกได้ว่าแหมสวยจริงๆฮะ
และอีกอย่างนะคะที่นี่ถือว่าเป็น top five นะคะของเขาเรียกว่า Dream Destination ด้วยนะคะ
อืม
จุด ห้า จุดในประเทศไทยที่ควรที่จะไปท่องเที่ยวที่นี่คือหนึ่งในนั้นด้วย
ใช่นะฮะ
อืม
แล้วก็นี่อีกหนึ่งธีมนะ
ค่ะ
นี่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 เต็มไปหมด
เห็นตรงนี้สลิงนี่นะคะไม่ได้ว่าสร้างมาเพื่อที่จะแบบว่าป้องกันไม่ให้คนตกลงไปคือส่วนหนึ่งจะเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขายังมีในแฝงในเรื่องของการที่ว่ามาคล้องกุญแจคู่รักกันได
นะฮะ ใช่ใช่ อะไรประมาณนั้นนะครับไม่ต้องไปถึงต่างประเทศนะฮะ
้ เออ อ่าเกาหลงเกาหลีไม่ต้อง <chuckles>
ที่จันทบุรีก็ทำได้นะฮะที่นี่นะฮะครับปุ๊บขายเสร็จเหวี่ยงลงน้ำก็ไม่เป็นไรอย่าอย่าเหวี่ยงเก็บกลับบ้านดีกว่า
เออ
เดี๋ยวทำลายสิ่งแวดล้อมอีก
ใช่แล้วค่ะ
นะครับไม่ต้องเหวี่ยงนะฮะเก็บปุ๊บเก็บกลับบ้านได้นะมาดูเป็นที่ระลึกได้นะฮะให้ลูกให้หลานดูได้เลยไอ้นี่คุณพ่อคุณแม่นะเคยมาแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่
แล้วจุดตรงนี้ครับจุดชมวิวเรามองก็ค่อนข้างกว้างนะทางด้านซ้ายมือเรา
รอบเราหมดเลย
อันนั้นจะเป็นเกาะมันมันนอกมันกลางมันใน
อืมเรียงกันเลย
นะครับ ใช่จะมีเกาะมันนอกรู้สึกไอ้เกาะเกาะมันในดิจะเป็นศูนย์อนุรักษ์นะฮะเต่า
ค่ะ
อนุรักษ์พันธุ์เต่าในสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับส่วนทางด้านขวามือลงไปจะมีร้านอาหาร
ค่ะ
หมู่บ้านชาวประมง
อืมเด็ดเลยตรงนี้
นะครับ อยู่พื้นที่ของอ่าวคุ้งกระเบนครับตรงข้ามฝั่งกันนะฮะมีอ่าวคุ้งกระเบนกั้นกลางอยู่นะฮะนี่ก็เป็นในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวนะครับเฉลิมบูรพาชลทิศนะครับหากใครมีโอกาสผมสองคนแนะนำนะครับนอกจากจุดนี้แล้วนะครับเราสามารถเที่ยวเชื่อมโยงต่อไปได้นะครับในส่วนของพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอ่าวคุ้งกระเบนนะฮะ
อ่าวคุ้งกระเบน ค่ะ
รวมถึงในส่วนของพื้นที่ที่จะทะลุไป ทางด้าน แหลมสิงห์
หาดเจ้าหาดเจ้าหลาวแล้วก็ไปแหลมสิงห์ได้ขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีทั้งหมด
อ่าวเจ้าเหลา แหลมสิงห์ อย่างอย่างคุ้งกระเบนก็จะมีนะมีป่าชายเลนมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ มีชายหาดมีอาหารทะเลนะครับมีสะพานแขมหนูด้วยอันนั้นเขาบอกแจ่มเหมือนกัน
อืม ใช่แล้วค่ะ
แขมหนูนี่สวยสวยเพราะเป็นปากน้ำเหมือนกันปากน้ำแขมหนูนะฮะแล้วก็
สวยจริงๆ
ถัดไปเรื่อยๆจะมีอ่าวย่างอ่าวกระทิงอ่าว
พูดง่ายๆก็คือว่าเส้นทางนี้เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวจะไม่มีอะไรเที่ยวหรือเปล่าโอ้โหเที่ยวไม่พอเขาเรียกเวลาเที่ยวไม่พอเลยทีเดียวเพราะว่ามันมีเยอะจริงๆนะคะในเรื่องของชายทะเลในเรื่องของร้านอาหารที่อร่อยๆแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยรายล้อมรอบข้างทางเนี่ยมากมายทีเดียวค่ะ
นู่นอ่าวนี่ ครับ ใช่ ครับจริงๆเราอยู่ตรงนี้นะเดินลงไปนิดนึงนะครับมีร้านอาหารทะเลแล้วนะเป็นหมู่บ้านชาวประมง
หมู่บ้านชาวประมง <chuckles>
นะครับอาหารทะเลอร่อยอยู่ในอ่าวคุ้งกระเบนเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือ คุ้งกระเบนคือฝั่งเจ้าหลาว
ค่ะ
คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนะฮะอยู่ตรงข้ามตรงนี้เองนะฮะถ้าใครไม่ทราบเนี่ยผมเรียนเลยเรียนให้ทราบเลยว่าอ่าวทางด้านซ้ายมือเราเนี่ยคือ อ่าวคุ้งกระเบนนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็เป็นว่าสำหรับการท่องเที่ยวในเส้นเฉลิมบูรพาชลทิศนะครับตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ชลบุรีแหละมาเลยนะฮะชลบุรีระยองจันทร์ไปถึงตราดเลย
เรียบชายฝั่งมาเลยทีเดียว
นะครับเราก็นำเสนอในตอนนี้ก็คือสองจังหวัดด้วยกันก็คือระยองกับจันทบุรีใครมีโอกาสก็เชิญชวนนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วนะ
ค่ะ
เห็นว่านิวพกกล้องมาวันนี้ขอถ่ายรูปเต็มๆหน่อยแล้วกัน
ใช่เมมก็หมดแล้ว <chuckles>
นะครับ นะครับผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ